สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสองแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสองกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งนะคะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะท่านเป็นเหรียญอาร์มพระพรหมนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จเขาท่าน รายการที่หกนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาสายด่วนสายตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะท่าน เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวัน คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะรายการที่หนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญอาร์มพระพรหมของท่านของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ วัดโคกมะยมจังหวัดอยุธยาค่ะท่าน เป็นเหรียญปีสองห้าสองแปดนะคะ เหรียญสอนพระรามนะคะท่านสอนพระพรหมนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์ด้วยกันเลยนะคะ เป็นชุดกรรมการค่ะ รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญเลยนะคุณท่าน เหรียญอาร์มพระพรหมนะคะ ของหลวงปู่ดู่ค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ เหรียญอาร์มนะคะคุณท่านพระพรหมนะคะ ท่านใดที่ต้องการนะคะคุณท่านเก็บไว้นะคะ ศึกษานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ หากันได้ยากนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยค่ะคุณท่าน มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เหรียญที่สองนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านอยู่ในชุดกรรมการนะคะ เป็นเหรียญเปลือยนะท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ของหลวงปู่ดูนะคะท่าน สอน พระพรหมนะคะ เหรียญอาร์มค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะท่านวัดป่านะคะ จังหวัดเลยนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ เป็นเหรียญกลมนะคะ หลวงพ่อชอบนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะท่าน รุ่นแรกนะคะ พระอาจารย์ชอบค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านอยู่ในกล่องเก่าเดิมนะคะ ท่านใดปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ พระอาจารย์ชอบนะคะ ปิดให้ทันกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เหรียญสวยคมชัดค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ไข่นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นคราบทององค์ลงรักเดิมนะคะท่าน นี่ค่ะ หาองค์สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ได้ยากนะคะ เก็บได้เก็บค่ะ องค์นี้ปิดตาปูไข่ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้พิเศษให้กับคุณท่านเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะคุณท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ของหลวงปู่ทวดข้างบัวของท่าน และก็หลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน หลวงปู่ทวดข้างบัวนะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ท่านใดปิดทันในวันนี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานยันอักขระชัดเจนเลยนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะสำหรับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันค่ะ แล้วก็พิเศษให้ในช่วงเทศกาลส่ง เทศกาลลอยกระทงนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะ หลายท่านก็ไปลอยกันมาแล้วนะคะท่าน องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกรายงานะคะ วัดระฆังโฆสิตารามของท่านดูหน้ากล่องนะคะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ อนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะท่าน สี่ร้อย บาทค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะ เป็นสมเด็จแตกรายงานนะคะ องค์นี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะท่านจะเห็นว่าอักขระไว้ว่าวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ สวยๆคมชัดเลยนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยของท่านพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ วัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองค่ะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นของท่านสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นสวยๆของท่านองค์พระสภาพผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขออภัยด้วยนะคะท่านมือ อ่ากล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหนูปรับให้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะท่านเหรียญอายุยืนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ อายุยืนของหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคของท่านเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดเลยนะคะ เหรียญปู่ศรีอายุยืนรายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตานะคะ สี่ร้อย บาทค่ะท่านจัดส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านเลี่ยมกรอบลงยานะคะ กรอบลายไทยสวยๆแบบนี้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านท่านใดที่กำลังมองหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ พิจารณาองค์นี้กันได้ค่ะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้เป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ ของสมเด็จพระญาณสังวรนะคะท่านหรือหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะท่าน สามร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีนะคะท่าน ท่านใดนะคะศรัทธาสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะท่าน สามร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สามร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะนะท่านแผ่เมตตาปลุกเสกห้าไตรมาสนะคะ สองห้าหนึ่งแปดถึงสองห้าสองสองค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้วันนี้พิเศษเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะคะท่านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกค่ะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้นะคะ ปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดสองดอกค่ะ เป็นเนื้อผงเกสรนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ งดงามมากค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเหมือนกันนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะท่านปีสองห้าสองหนึ่งนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะองค์นี้จะฝังตะกรุดทั้งหมดด้วยกันเก้าดอกนะคะท่านเก้าดอกด้วยกันนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะนิ้วมือท่านชัดค่ะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะท่านเป็นกรอบเก่าโบราณกันน้ำนะคะ เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะท่าน เลี่ยมกันน้ำนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะพระสมเด็จองค์นี้นะคะตาท่านใดวายตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยห้าสิบบาทนะคะรายการนี้นะคะคุณท่านดูใบหน้าท่านนะคะ เหรียญเก่าเดิมนะคะท่าน อาจจะมีการเหรียญสึกบ้างนะท่านเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะวันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะเฉพาะ อี พี นี้นะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะท่านปีหนึ่งสองนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่าน เหรียญหน้าท่านนะคะสวยมากๆเลยนะท่านเก่าเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมใสๆแบบนี้กันน้ำนะคะ ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ ท่านใดนะคะโทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะคนแรกนะคะหนูพร้อมปิดการขายให้เขาท่านหนูดูตามเวลานะคะฉะนั้นปิดให้ทันกันนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะท่านองค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะเป็นหล่อโบราณนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะท่าน องค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านองค์นี้นะคะ ปิดตานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เฉพาะวันนี้เลยนะคะจัดส่งฟรีค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ ใบหน้าดวงตาท่านคมชัดนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะท่านวัดช้างให้นะคะ แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดเข้ามารับชม อี พี ในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ ด้านหลังเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดนะคะท่านเหรียญเก่าเดิมนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน อายุท่านแปดสิบสองปีนะคะ ที่ระลึกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ เป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะคุณท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะท่านวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นรูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระให้เห็นกันชัดๆนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะท่าน อายุท่านเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ แบ่งปันที่วันนี้เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งปันให้พิเศษกันแล้วนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ เฉพาะ อี พี นี้ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ลาผลพูนทวีนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พระครูยานวิลาสนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามค่ะ อายุท่านเก้าสิบสองปีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่าน ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันอักขระท่านนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเป็นเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะคะ วันนี้ขอเปิดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ พร้อมหูห่วงนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ สามห่วงแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ สมเด็จพระญาณสังวรนะคะท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน นี่นะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ องค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปลุกเสกสามไตรมาสค่ะท่าน สองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามนะคะ เป็นปิดตาปลดหนี้นะคะ องค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านนิ้วมือท่านชัดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะท่านที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ปิดตาปลดหนี้นะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่าน องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะคุณท่าน เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่าน แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ